ทันตแพทย์ปีไหน ปีหนึ่ง พลังกายพลังกาย พูดจริงไหมเนี่ย โอ้
ทันตแพทย์ ปลาบนฟ้าตอนคือปลาบนฟ้าเลยทันตแพทย์ จริงไหมเนี่ย เกือบเป็นปี
ยังเป็นปีคืออะไรอยากให้กูออกไปจูบอ่ะนะ อ่ะ เรามาว่าด้วยเรื่องสำคัญดีกว่า GMM 24เป็นยังไง
ดีมากใช่ไหมล่ะ
คือตอนแรกอ่ะที่เขาบอกว่านิยายดังอ่ะ เราก็คิดว่าแบบมันก็น่าจะเหมือนแบบเล่มอื่นๆที่เราเคยเล่นมาที่มันเคยเป็นนิยาย
ใช่ ปลาบนฟ้า
มันก็น่าจะดังประมาณนั้น แต่ว่า
ได้ยินข่าวว่าแบบมันแบบ
โอ้โห มันคือตำนานเลยอ่ะ
คือแบบเราสร้างตำนานอีกรอบนะ
เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
เรื่องที่ดีดิ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเราจะสร้างตำนานอ่ะ
เฮ้ยเราก็ต้อง
เราจะสร้างตำนานที่ดีใช่ไหม
สร้างทำให้เต็มที่ ใช่แล้ว เป็นไงครับผมก็เหมาะนะเป็นภูมิกับพีมใช่ไหม
เป็นไง
เหมือนในนิยายไหม แต่ทรงคุณได้มากเลยนะสถาบันเนี่ย
หรอ
ที่ meeting อ่ะ
กิจกรรม
อ๋อศิลปกรรมเหรอ อ๋อเออใช่
ไม่เป็นไรทวิตเตอร์เขียนสถาบันเยอะมากฉันเห็นอยู่
ศิลปกรรมศิลปกรรม
ศิษย์กรรมศิษย์กรรม
แต่ผมเป็นพระผมดีใจนะเหมือนเล่นเป็นตัวเองเลยเป็นพระ
แล้ว
โอ้ ตอนนั้นเราเล่นปลาบนฟ้าเราเล่นเป็นหมอมันจะมีความแบบเป็นหมอรักสะอาดเป็นคนแบบ
อ่า
โอ้โห ขี้เก๊กมาก
อ่า
เก่งเรื่องนี้ก็หล่อนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะ แบบว่ามีความแบบ ตลกนิดนึง
ก็คือเล่นเป็นตัวเอง
เล่นเป็นตัวเอง
รู้สึกโดนเตะไข่
เฮ้ยไม่เอาดีกว่านะ
<laughs> ไม่เอา
เฮ้ยจะบอกว่าใน trailer ตอนนั้นอะที่เราถ่ายซีนแรกอะตลกมากเลยนะ
ใช่ ใช่
ตลกจริง
ตลกจริงเพราะว่าคุณคิดดูสภาพนะคือใน trailer มันก็ตัดมาแป๊บเดียวแหละแต่เราอะต้องเล่นกันเต็มซีน ก็คือผมก็เราก็ไม่ได้แน่ใจนะว่ามีในนิยายเปล่าแต่ถ้ามีในนิยายก็คือเต็มซีนนิยายนั้นอะเต็มเลย ไม่อันนี้คืออะไร ไม่มียังไม่มีใช่ไหม แต่คือเราเล่นกันเต็มซีนอ่ะเล่นกันจนแบบผมเดินออกนู่นนี่นั่นเลย แต่ว่าสนุกสนุกVR สนุก
ใช่จริงๆแล้ว trailer ก็ feel good นะ
feel good สุดๆเลยอีกคู่นึง
ชอบ
feel good
feel good ปลาบนฟ้าจริงๆแล้วมันมีความแบบ ปลาบนฟ้าแบบว่า
ครับใช่
อีกคู่หนึ่งอ่ะมี Winny สตางค์มีเราสองคนเนี้ย
อ่าใช่ อ่าใช่ คิวเป็นไงมันคือน้องคิวปะอันนี้ยังไม่ค่อยแม่นชื่อเพราะเราเพิ่งถ่ายไปหน่อยกันไป พี่คิว พี่คิวกับน้องคิว
ก็เลยที่มันพูดใน trailer ไงแล้วแล้วพี่รู้ทุกอย่าง
คิวคิวคิว เป็นไงคนสองคนนี้เขาเป็นไง ดีไหม เคมีดีเหรอ
ดีดีจริงนะ
ที่จริงดีแล้วชีวะดีป่ะ แต่ชีวะผมไม่ค่อยชอบนะอะไรเนี่ย ขอโทษขอโทษ
เราฝึกเรื่องบอกดีแล้ว
อ่า
ไม่เอาเลย สำหรับแม่สู้นะครับ
ฟังไม่ออก
โอ้
แล้วฉันจะแปลคำว่า VR คือเรารักกันเป็นภาษาจีนแต่ก็แปลไม่ออก
对不起แปลว่าอะไรนะ 我爱你
你喜欢明年的 series 吗？你们喜欢明年的 series 吗？ OK。
我很喜欢你。
นั่นแหละ ก็ พอเราพูดกันว่า มันจะเปิดกล้องเร็วๆนี้
ครับ
เราพูดได้ป่าวะ เขาพูดได้ ไม่คือ สิ่งที่ฉันอยากจะพูดคือฉันอยากจะพูดวันที่เลยแบบว่า วันที่เลย
อย่าพูดวัน on เลยอ่ะ
ประเด็นนะพวกตอนอ่ะมันชอบขยับด้วยไงเอางี้เลยเอางี้ได้ดีกว่าคือผมกลัวผมพูดวันเปิดกล้องเสร็จปุ๊บแล้วคนก็จะแบบเอ้าอย่างนี้ก็น่าจะต้อง
จะชอบขยับ อ่าได้
on วันนี้วันนี้วันนี้เสร็จปุ๊บแล้วถ้าเลื่อนวัน on ไปอีกก็ จะซวยกันไปอีก
ไปอีกแต่ว่าจริงแล้วเราพูดไม่ต้องพูดวันก็ได้นะแต่เราพูดว่าอย่างเช่นเดือนไหนอะเดือนไหน
เดือน ใช้คำนี้ดีกว่า ผมถ่ายคนกลางเสร็จผมถ่ายเรื่องนี้ต่อเลย
อ้าวแล้วคนกลางเหลือกี่คิว
คนกลางเหลืออีก3คิว
ปิดกล้องวันไหน อ๋อคนกลางปิดกล้องเราพูดได้ไง ว่าแบบเราปิดกล้องแล้วเดี๋ยวก็จะ on แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
อยากโดนพี่แจ็คฆ่า
เขาไม่มาไง
อ่ะงั้นคุณพูดเลย พูดเลย
กลัวนะ จริงแล้ว เปิดกล้อง
ปิดกล้องคนกลางก็ได้ปิดกล้องคนกลาง
โอเคกล้องคนกลางปิดกล้องวันพุธนี้นะฮะ อ๋อแสดงว่า ยังไงนะ อ๋อโอเค
ไม่รู้แสดงอะไรไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ครับ ก็คนกลางใกล้ปิดกล้องแล้วก็ฝากดูกันด้วยนะครับตอนวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับผมทุกวันจันทร์อังคารนะครับผม
ครับ
ก็ ฝากดูกันด้วยนะครับ
ใช่เฮ้ยจริงๆแล้วปีหน้าเรามีนี่ด้วยที่แถลงข่าวไป LOL ไง
อ่า
LOL 2024นี่ไง
LL 2024ใช่ อะไรนะ พวกผมไม่มีทางรู้บอกเลย การตัดสินใจนี้ไม่ได้อยู่ที่พวกผม โปรดแอดเขามาหนึ่งนะครับผมถ้าอยากรู้ ไม่รู้ครับ ไม่ได้ขยี้อ่ะชอบขยี้อ่ะ
สตาร์ลิมปิกหน่อยค่ะ
อะไรนะ
สตาร์ลิมปิก
สตาร์ลิมปิกอ๋อสตาร์ลิมปิก
สตาร์ลิมปิก
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
พี่นักบาสที่จริงใจ
เออสรุปคุณเล่นบาสด้วยเหรอ
เพื่อน ใช่พี่ถามมาถามว่าปอนไม่ลงเลยเหรอก็บอกว่าผมไม่รู้ว่ามันลงได้ด้วยผมก็ให้เขาลงผมเป็นคนเชียร์ไงตอนแรก
ไม่แล้วทำไมคุณไม่ตอบไปตอนที่เขาถามคำถามว่าเล่นกีฬาอะไรกันบ้าง
ตอนแรกผมคิดว่ามีแค่ฟุตบอล ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะมีแค่เตะบอลนะเพราะว่าเราก็เตะบอลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ใช่ไหมเออเผื่อว่าเดี๋ยวคอยเชียร์ดีกว่าแต่พอรู้พี่เขาพี่ถามว่าเล่นบาสได้ไหมผมว่าผมก็เล่นได้นะครับผมแต่ก็ไม่เก่งเท่าไหร่เขาบอกว่าเอองั้นก็ไปลงเลย
อ่า
แต่ผมเห็นคุณเนี่ยใน teaser
ครับ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมไหมหรอ จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าพร้อมมากเพราะว่า ไม่ใช่สิเรียงผิดต้องบอกว่าไม่พร้อมเลยเพราะว่าอีกใช่ ผมขอใช้คำนี้ต้องบอกไม่พร้อมเลยเพราะว่าอีกทีมได้ข่าวว่าเขานัดซ้อมกันไปแล้วสองสามรอบ เฮ้ยอีกทีมเขามาจริงจังอีกทีมเขามาจริงจังมากส่วนรู้ไหมทีมเราเป็นยังไง
ทีมเราไม่คุยกันเลย
ทีมเราไม่คุยเลย
ไม่คุยกันเลย
ทีมเรามีไลน์กลุ่มบาสเสร็จปุ๊บตั้งไว้แล้วก็ไม่มีใครคุยในนั้นอีกต่อไปเลย
ไม่เป็นไรเราเก่ง
อะไรนะ
ตัวพี่จอร์จอะตัวนะ
พี่จอร์จเหรอ
พี่จอร์จอยู่ทีมเรา
พี่จอร์จ
พี่จอร์จอยู่ทีมไหน
อยู่สีใช่สีดำ
ทีมขาวก็คือทีมเราไง
อ๋อโอ้ยดีเลยพี่จอร์จอยู่ทีมเราอ่ะ
นีโออยู่ทีมไม่ใช่เหรอ
ใช่คนละทีม
ใช่ไหมนีโออยู่ทีมนั่นแหละคนนั้นน่ะน่ากลัว
เธออยู่หมอจิม
คนนั้นขาโหด
ใช่ใช่โหเออมันเป็นทีมชาตินี่หว่า
ใช่
เราแข่งกันหล่อหรือเราจะแข่งกีฬานะ
อ๋อ พี่จอร์จไง
เราต้องแข่งกันหล่อเนาะ
เออมีเราสองคนด้วย เราก็ไม่ ตำแหน่งอะไรดี
คุณมั่นมาจากไหนอ่ะ
อะไรนะ
มั่นมาจากไหนจะไปสู้ทีมชาติเขา
เรา เรามั่นใจไว้ก่อน การฝึกซ้อมช่างมันถ้าเรามั่นใจเราทำได้
อ่า
มั่นใจเราทำได้นะพี่
กายพร้อมใจพร้อม รออย่างนี้ก็ได้ ลองชุด step
step ยังไงอะหรือว่าต้องรอดูหรือเราปล่อยคลิปซ้อมไหมไปซ้อมแล้วโชว์บาสโชว์
ไปซ้อมตอนนี้ผมไปซ้อมหาเวลาไปซ้อมก่อน
ใช่
ต้องหาเวลาไปซ้อมก่อนก็นั่นแหละพวกเราก็จะมีสตาร์ลิมปิก LOL 2024ก็อุ๊ย อันนี้เด็ดอีกอันหนึ่ง
อะไรอะ
ภูวิ ดังหรือดังภูวิน
แต่เมื่อกี้เขาไปถามผมแล้ว มีคนตอบมาถามแล้วไง
เออมีคนเถียงกันไง
อ๋อมีคนเถียงกันมา สรุปเพื่อนผมก็ไม่ได้มองดังเป็นน้องอยู่ดี
ไปที่สุด ไปที่สุด ไม่หรอ
ดังภูวินหรือภูวินดัง ผมว่านะ pondphuwin ดีสุดแล้ว ว่าจุดดังของเราเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่ะ จบนะ จบนะ ไม่แต่ถามจริงๆ
นะกัปตันเรือ
แต่ถามจริงๆภูวินก่อน
ภูวินบอลภูวินบอล
แต่ถามจริงๆตอนเห็นฉากนั้นอะ เรียงเป็นไงอยากเห็นคืออยากเห็นมากเลยตอนไม่อยู่
ผมจำได้ ตอนนั้นอะ ตอนนั้นผมจำได้ว่ากำลังเปลี่ยนเสื้อไปขึ้น LL หรือสักอย่างเนี่ยตอนนั้นกำลังนั่งอยู่เปลี่ยนเสื้ออยู่แล้วก็มันจะมีจอข้างหลังเวทีก็เห็นปุ๊บ ได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วจากนั้นก็ไปมอง
เสียงกรี๊ดนี่คือจากคนดูหรือว่าจากคนหลังเวที
คนหลังเวที คือตอนนั้นเรากำลังดูอยู่ปุ๊บแล้วก็ไอฉากที่ล้มนี่ก็บอกไอจุงบอกว่า มึงเลิกอยู่นะมันพูดแบบนี้ ตามสไตล์เพื่อนไง ถ้าใครรู้สำเนียงจุงก็โอ้มึงเลิศนะ โอ้
เอออย่าดีกูเห็นภาพ
อยากรู้ว่าตอนไปถ่ายเนี่ยไอ้ดังมันหลุดเยอะไหมหลุดคำเยอะไหม
ฉากนั้น หลุดเยอะมาก จน กูต้องแบบ ขอร้องขอเทคเดียวผ่าน มึงอย่าเพิ่งหลุด กูไม่อยากใส่เยอะ ขอร้องเถอะ
เข้าใจครับผมเข้าใจ
ก็นั่นแหละก็มีฉากจูบไปหนึ่งกลุ่ม
เออ
เฮ้ยแต่ใครเคยอ่าน
ก็อยากรู้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตอนนั้นตื่นเต้น
ตอนนั้นเหรอ ตอนนั้นตื่นเต้นแต่ตื่นเต้นเพราะว่า มันอะต้องทับกู ขนาดตัวมันอะ หนักมาก
เออ
คือถ้ามันทับทีนึงอะตาย
แล้วแบบอย่างเช่นตอนเข้าซีนกับผมอย่างเงี้ย มันน่าจะตื่นเต้นนะ เออ ใน VR ก็มีนะ ตอนจบอะ
อยากรู้ก็รอตอนถ่าย
ตอนถ่าย โอ้ยสักของอะไรครับ
เนี่ยใครบอกดังเหนียวดังตัวเล็กนะลองโดนมันทับคุณจะไม่พูดว่าตัวเล็กอีกต่อไปเลย ตัวเล็กเสมอในสายตาแม่ตัวเล็กเสมอ
ได้ค่ะ3 เซนเท่านั้น
ฮะ ผมมีคิดละอุ้ยแต่อยากรู้ใครในนี้เคยอ่านไปโซนไหนบ้างปะ สมมติไหน
สมัย ไหน
ไม่เคยหรอ
มันเป็นเว็บตูน
เคยอ่านแต่ VR อ๋อคงจะเป็นคนอ่านคนละกลุ่มกันแหละ อะไรนะ
โอ้หล่อมากเฮินช่วยเฮินช่วยเฮินช่วย
หล่อมากขอบคุณครับ
เฮินช่วยหล่อมาก โอ้อยากเลย
เป็นไง
เป็นไงครับผมก็เขาบอกหมดเวลาแล้วแต่ยังอยากคุยอยู่เลย
เออ
ทำไงดีอะ
ทดเวลาบาดเจ็บเลยทดเวลาหน่อยค่ะ
มา คุย
ขอ5 นาที อยู่ที่พวกเราวันดีคนนี้เนี่ย
ขออีก5 นาที
จริงๆแล้วเราสองคนก็มีอะไรที่อยากจะเมาทุกคนอีกเยอะนะครับผม
เมาเลย
แต่ว่า ไลฟ์สดเลย
ใช่
วันสองวันก่อนเราเพิ่งไลฟ์สดไม่ใช่หรอ
ชอบมากตลก
ชอบมาก
ตลกไลฟ์อีกไลฟ์อีก
อะไรนะ
ไลฟ์อีกบ่อย
ไลฟ์บ่อยๆโอเค งั้นเราต้องมีรายการนี้เป็นของจริงแล้ว
รายการชื่ออะไร
ไอ้รายการที่ไม่มีชื่อ
รถติด on the way รถติด on the way
รถติด on the way ชื่อตั้งแต่ผมเอง
เราจะใช้ชื่อรายการของเนเวอร์มันก็ไม่ได้นะเพราะมันมีอยู่แล้ว
รถติด on the way เปลี่ยนชื่อตามทุก EP เพราะว่าสถานที่อาจจะไม่เหมือนกัน
แล้วถ้ามีโอกาสนะอาจจะมี EP 2
อาจจะมี EP 2แล้ว
โอเคครับแต่ว่าวันนี้เราสองคนก็
ครับผม ต้องไปแล้ว I'm so sad
ยืนกดดันแบบนั้นเลย ได้มาทุกคนมาถ่ายรูปกันมา
มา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 
มา ใช่ใช่
โอปอหล่อจริงวันนี้ต้องยอม
น่ารักมาก
ป้อนจิ้มแก้มหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยจ้า
Handsome
ถ่ายรูปหน่อยทุกคน หนึ่งสองสาม ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องการเสียงไม่ต้องการดูดอะไรในนั้น
ขอบคุณทุกคนมากๆนะไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย ไปจ้า ขอบคุณนะ ฝันดีนะจ๊ะ
น้องภูวินเหมียวเหมียวหน่อยค่ะ
See you จุ๊บ
น้องภูวินเหมียวเหมียวหน่อยลูกไม่ดีเลยจบ หล่อหล่อจริงหล่อจริงหล่อจริง